วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลธนูได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดต้นไม้ทางสาธารณะ บริเวณแท้งน้ำวัดเขาดิน หมู่ที่ 4 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดกิ่งไม้ บริเวณหมู่ที่ 2 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการลอกท่อระบายน้ำบริเวณทางเข้าแกรน หมู่ที่ 2 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการเปลี่ยนโคมไฟสปอตไลท์ LED บริเวณวัดขุนทิพย์ หมู่ที่ 12 และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการตัดหญ้าและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณหมู่ที่ 3 ค่ะ